สวัสดีครับ วันนี้ข้าวหอมข้าวตังอยู่ที่สวนน้ำวานานาวานะครับ ลงมาทีละคนครับ ว้า อ่าน้ำตาลมา ว้า ข้าวตังลงมา โอ้ ไก่แล้วมาแล้วครับ ว้าว อ่าครับตอนนี้สองคนกำลังขึ้นไปบนตะข่าย ไปไปไปอาตามไปเร็ว สู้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 เอ้าเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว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  ทางไหนหนูจะเล่นสไลเดอร์เหรอ น้ำตาลทางนี้ด้วย โอ้ย
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.
สวัสดีครับ วันนี้ข้าวหอมข้าวตังอยู่ที่สวนน้ำวานานาวานะครับ วันนี้มีน้ำตาลมาด้วย ไป ไปลุยกันเลยครับ ไป ไปเลยโอ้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 ย นี่นี่ ไปครับไปเล่นตรงไหนกันครับ เอาไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเร็วไปไปพาน้ำตาลไปด้วย นี่นะครับน้ำตาลเป็นลูกพี่ลูกน้องกับข้าวหอมนะครับ หอมลงมา ข้าวตังเล่นไหม ขึ้นไปเลย มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลลงมาแล้วโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง เปียกเลยไหมอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ อาบน้ำเลยเหรอมีฝักบัวด้วยใช่ไหม ข้าวหอมได้อันนี้ไหม ไปวิ่งผ่านทีละคนไป ทางนี้สิเอาข้าวหอมไปก่อนแล้ว หนึ่งสองสามไป ไปไปเอาต่อไปน้ำตาล โอ้โอ้โอ้ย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  ไป ต่อไปข้าวตังวิ่งโอ้โอ้โอ้ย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 น้ำมันเข้าหน้าข้าวตังไปเลย ตำแหน่งมันเข้าหน้าครับโอ้ยหมอบหมอบครับหมอบครับข้าวหอมหมอบมาครับว้าวหมอบหมอบหลบน้ำมาครับโอ้โหดู เขาหนีสายน้ำด้วยการหมอบมา โอ้โห หมอบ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  โอ้โหน้ำตาลมาครับ โอ้ โหตั้งพอดีเลย จ๋า หนูอยากถ่ายอ่ะดูที่ถือถ่ายเองเลยไป อ้าวข้าวหอมลงมา หอมลงมาแล้วครับโอ้ยวู้ ตั้งลงมา โอ้โห เอาลงมา ว้าว อ้าว สนุกกันใหญ่เลยครับเล่นสไลเดอร์ครับ เอาเดี๋ยวดู ว้าวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วนะครับ ชอบสนุก ไปเดี๋ยวเราจะย้ายที่กันแล้วนะครับ อืม ลงมา ทีละคนครับ ว้า อ่าน้ำตาลมา ว้า ข้าวตังลงมา โอ้ ทีละคนลงมา อ่าน้ำตาลลงมา ข้าวตัง ไปครับเราย้ายที่เล่นครับไปเล่นอย่างอื่นกันบ้าง เป็ด แกวกแกวก
นี่อันนี้เดี๋ยวพ่อเราจะไปเล่นเล่นเซิร์ฟนะ เดี๋ยวคอยดูพ่อกันว่าพ่อจะเล่นได้ไหม ไปแล้วไปแล้ว เริ่มแรกคือนอนก่อน <laughs> แล้วมาแล้วเดี๋ยวคอยดูคอยดูพ่อกลิ้งคอยดูพ่อกลิ้ง
มาแล้วครับที่ประจำของเราโอ้โหถอดรองเท้าก่อนเด็กๆถอดรองเท้าตรงนี้ลูก มาแล้ว น้ำตาลรอก่อน อ่าลงมาน้ำตาลลบให้หอมลบน้ำตาล คือ โอ้ยน้ำใสมากเลยครับ ตรงนี้น้ำใสมากเลย น้ำตาลไปไหนน้ำตาลหอมเรียกไปไหน โอ้ย โอ้ ตรงนู้นอะไรครับ โอ้น้ำวันนี้น้ำอุ่นมากเลยครับนี่โอ้โห ข้าวหอมเข้าไปแล้ว เอาไหนดำน้ำโชว์ดิ ว้าดำน้ำโชว์ดำน้ำโชว์ครับว้าอ้าวดำน้ำโชว์ครับว้า ตามมาไปไหน เล่นสไลเดอร์อีกเหรอเอาไปไป แล้วครับหอมมาแล้วครับมาเลยข้าวหอม ทีละคนหนึ่งสองสามไปโอ้ โหต่อไปน้ำตาลข้าวหอมลงน้ำตาล เฮ้ย เป็นไงสนุกไหมโอ้น้ำตาลสนุกใหญ่เลยครับ มาแล้วครับข้าวหอมมาอีกแล้วครับ ข้าวหอมมาเลยกอดอกด้วย มาแล้ว อ้าวต่อไปน้ำตาลครับ น้ำตาลมาแล้วครับ มาเลย กอดอกด้วยลูกโอ้ยโอเค อ้าวนี่น้ำจะลงมาแล้วนะครับน้ำจากถังน้ำข้างบนจะลงมาแล้วนะครับ อ่ามีคนมารอถังน้ำแล้วครับ แล้วครับแล้วครับ ไก่แล้วมาแล้วครับ ว้าวมาพร้อมกับลมแรงมากเลย โอ้โห โอ้ my god ไปเร็ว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 น้ำตาลน้ำตาล ครับน้ำตาลนั่งลงไปไปนั่งน้ำตาลน้ำจะลงมาแล้วน้ำจะลงมาแล้วไปเร็ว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  ข้าวหอมนั่งลงรอน้ำลงก่อน เดี๋ยวมาแล้วข้าวหอม โอ้ my god เดี๋ยวมันมาใหม่ลูก มาแล้วครับถังน้ำจะเทกแล้วครับ ข้าวหอมวิ่งไปเร็วเร็วเร็วอ่ะกลัวกลัวมาแล้ว โอ้มาพร้อมกับลม น้ำน้ำจะมาแล้วครับมานั่งรอเร็ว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  น้ำตาลนั่งลง ข้าวหอมนั่งลง เอาละครับสองคนนั่งรอแล้วนะครับ โอ้โห ตะลุนมาแล้วครับ มาแล้ว เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับสองคนเป็นไงบ้างครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับ สนุกมาก สนุกมากเลยนะครับเอาไปไปไปขึ้นไปข้างบนกันต่อเร็ว อ่าครับตอนนี้สองคนกำลังขึ้นไปบนตะคา ไปไปไปอ่าตามไปเร็ว สู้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 เอ้าเร็วเร็วเร็ว โอ้ย ไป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  เร็ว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  ทางไหนหนูจะเล่นสไลเดอร์เหรอ ทำตาทางนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ย อ่าข้าวหอมจะเล่นสไลเดอร์เหรอ นี่นะครับข้าวหอมจะเล่นสไลเดอร์นะครับข้าวหอมไปแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อแอบถ่ายตรงนี้ เน่พ่อแอบถ่ายตรงนี้ครับ อ่าต่อไปข้าวหอมครับดูนะครับข้าวหอม ข้าวหอมกัดออกด้วยมาแล้ว ว้าว <laughs> กิ้งกิ้งกิ้ง ไปไหนแล้วตรงนี้ อ่าไหนไม่ออกมาให้ดี อยู่ไหน นี่ลงมาแล้วครับผมอยู่นู่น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 ครับ ต่อไปน้ำตาลจะเล่นสีเขียวนะครับ ไปเลยเดี๋ยวอาหาให้ไปแล้วไปแล้วครับวู้ไปตรงไหน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นกิ้งอยู่ข้างล่าง <laughs> เยี่ยมมาก นี่ครับพักเบรกมากินไอติมนะครับ นี่ครับพักเหนื่อยครับอร่อยไหมครับ เออเล่นน้ำด้วยไอติมด้วยเป็นหวัดแน่ๆเลย นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงที่ Infinity Pool นะครับเป็นสระน้ำที่มีบาร์ด้วยแต่ว่าน้ำลึกนะเด็กต้องใส่เสื้อชูชีพ ก็หอมเท้าถึงไหมลูก ไม่ถึงด้วยเอาแล้ว มาน้ำตาลมาข้าวตังมา มามาแล้วครับมาแล้วครับ ชืบ นี่ ดูดิน้องยังไม่กลัวเลย อ่ะจับมือพ่อไว้จับมือพ่อไว้ จับมาจับมาตามมา ไปเดี๋ยวเราจะลอยกันไปเรื่อยๆ โอ้โห กอดไว้กอดเสื้อไว้กอดเสื้อไว้อ่านั่นแหละกอดเสื้อไว้มันจะไม่จม เห็นป่ะไม่จมเห็นป่ะ เออนั่นแหละไม่จมหรอกลูก เห็นป่ะ เดี๋ยวพ่อจะดำน้ำมาหานะหนึ่งสอง สาม
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
ครับตอนนี้เด็กๆล่องมาถึงตรงบาร์แล้วนะครับตอนนี้ ดูซิว่าจะมีอะไรกินที่บาร์ในน้ำบ้าง
My darling. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
เอาละครับจระเข้จะไปหาแล้วนะครับ ดูดูจระเข้ไปหาแล้วครับ
Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ Adventure River นะครับเราจะลอยไปตามสายน้ำรอบๆเอ่อสวนน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวพ่อลอยตามไป เอาขึ้นนะข้าวหอมขึ้นพ่อจะเข็นให้แล้วนะ อ่าเราจะไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เราล่องกันอยู่ที่ Adventure River นะครับเป็นไงบ้างครับคนนี้เป็นไงบ้างครับน่านอนสบายเลยนะครับแล้วคนนี้นะครับโอ้โหอยู่ในน้ำ เอาไปไปไป ข้าวตังหายไปไหน ข้าวตังหายไปไหน ข้าวตังอยู่นี่เองเอาละครับเราลอยแล้วครับตอนนี้ว้า สบายมากเลยนะครับระวังขาระวังขาครับ นี่ มาดูกันว่า มันจะไกลแค่ไหน โอ้น้ำเริ่มเชี่ยวแล้วนะครับนี่ครับตอนนี้เรากำลังลอดใต้ถ้ำนะครับ ทุกคนระวัง โอเคโอ้ยลุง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 แล้ว แม่สบายไหมครับคุณ เมื่อนอนชิวเลยนะครับ ไปลอยไปลอยไป มาสบายจริงๆเลยโอ้ยตรงนู้นมีอะไรนะโอ้ย ข้างหน้ามีน้ำพุทุกคน มาแล้วครับตอนนี้เราผ่านน้ำพุไปแล้วโอเคพี่ชายพ่อมาแล้วไปเลยรอต่อเลย แค่ตัง ง่วงนอนยังคะ
เป็นไรเจ็บคอเปล่า
ง่วง อ่ะไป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 ต่อเลยไปต่อเลย มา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 อะไรล่ะ ลอยลอยลอยโอ้โหดูบรรยากาศรอบๆครับอืมมีแต่คนมาเล่นน้ำเยอะแยะมากมาย เฮ้ยเจอไดโนเสาร์ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไดโนเสาร์ เจอไดโนเสาร์ข้างๆครับโอ้โห ไดโนเสาร์นี้ต้องมาจากพัทยาแน่นอนเลย โอ้ เหมือนไดโนเสาร์ชาวบ้านเราเลยเนี่ย
อะไรมันจุดๆอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังลอดใต้สะพานอีกแล้วครับข้าวหอมระวังหัว พบอ่าทุกคนหลบหัวเอาหัวลงไปหัวลงไป โอ้ my god ว้า อ้าวลงไปในน้ำเลยเหรอโถ่ ตามมาครับตามมาครับเร็ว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  ใกล้จะถึงแล้ว เร็ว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  โอ้อะไรเหรอ
มือน่ากลัวจัง
อะไรน่ากลัวเหรอ โอ้ยไดโนเสาร์อีกแล้ว โอ้พระเจ้า
ปากอ่ะ
เสียงดังมากเลยไดโนเสาร์เนี่ย
เขามองเรา
เขามองเราเหรอ จะมีน้ำพุอีกแล้วหอมระวัง เป็นน้ำพุละอองเยอะมากเลยตอนนี้เราเข้ามาข้างใต้ อุ้ย อ้าวอู้ เอ้ยจับไว้จับไว้จับไว้ เฮ้ยกัปตัน ไดโนเสาร์อีกแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พ่ออย่าไปจับนะ
ทำไมอ่ะพ่อไม่กลัว โอ้
มันน้องแบบนี้ได้ไงอ่ะ
อ้าว เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะ
เอาเหรอ
เออพูดว่า อื
เอาเหรอ
มมัว โอ้ยตัวใหญ่มากเลยโอ้ดูสิ เดี๋ยวพ่อกอดไว้พ่อกอดไว้พ่อกอดเขาตังไว้ดูเขาตังกลัวเขาตังกลัวเขาตังกลัว ดู โอ้ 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 ดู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  โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
อยู่ตรงนี้
เฮ้ยตัวนี้พุงมันเขมวด้วยดูสิเห็นปะเห็นพุงเขาเขมวปะแป๊บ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 เห็นปะ โอ้พุงเขาเขมวด้วย โอ้โห
สีแดงอะ
ใช่ โอ้เราจะถึงแล้ว นี่อันนี้คืออุโมงค์สุดท้ายก่อนที่จะถึงปลายทางครับ โอเคเราถึงปลายทางแล้วครับตอนนี้ ไปเร็วเราเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อเร็ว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  ไปเล่นทะเลเทียมกันดีกว่าไปเร็ว นี่ตอนนี้เราถึงทะเลเทียมแล้วครับ โอ้โห เอาไปไปไปลงไปโอ้โห เอ้ย นี่ เอ้ยไงหลังไงหลังไงหลัง เธออาบน้ำตาลใส่เสื้อก่อน โอ้น้ำอุ่นมากเลยก็หอม โอ้ย อ้าว คลื่นหมดแล้วครับไม่มีคลื่นแล้ว คลื่นหมดแล้วครับ เรียบร้อยคลื่นนิ่งแล้วครับตอนนี้ไม่มีคลื่นแล้วนะครับ คลื่นหมดซะแล้ว
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.